สวัสดีครับ ผมนาย Yuttapong Rungpaipuek สาขาไฟฟ้ากำลัง รหัสนักศึกษา 64301040223 วันนี้จะมาพูดถึงบทความอุปมาโวหารเรื่องเปลวเทียนครับ เปลวเทียน เปลวเทียนน้อย ล่อสายลม ไม่ยอมแพ้ ไม่อ่อนแอ แม้แสงเล็กไม่มอดหาย ลมวูบไหวกรรโชกช้ำเข้าทำลาย เทียนดูดายอยู่นิ่งเฉยสงบนาน เปลวเทียนนั้นเมื่อเทียบกับแสงอาทิตย์ที่คอยส่องสว่างให้ความอบอุ่นแก่สรรพสิ่งทั่วผืนแผ่นดิน ในยามกลางวันหรือแม้กระทั่งแสงจันทราที่คอยส่องสกาวอยู่บนผืนฟ้า ครอบคลุมทั่วทุกนภาในยามราตรี คงไม่ต่างจากการนำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดกับสิ่งที่มีค่าเพียงน้อยนิดมาเทียบกัน ซึ่งไม่ว่าอย่างไร แสงจากเปลวเทียนก็ไม่สามารถที่จะเทียบเคียงกับแสงอาทิตย์ หรือแสงจันทราได้ แต่ถึงกระนั้น เปลวเทียนก็ยังคงมีค่าในตัวของมันเสมอ จากบทประพันธ์ข้างต้น แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการเปล่งแสงของเทียน ที่แม้ว่าจะมีเพียงเล็กน้อย แต่หากมองในมุมกลับกันแล้ว ในวันที่ราตรีไร้แสงจันทรา แสงเทียนนั้นช่างให้ความอบอุ่นเหลือล้น มันไม่ได้ส่องสว่างจ้าดั่งแสงตะวัน หรือสุกสกาวเหมือนพระจันทร์ หากแต่มีความละมุนและแฝงไปด้วยความอ่อนโยนจนสัมผัสได้ แม้เปลวเทียนจะไม่ได้มีแสงมากมาย แต่กลับพยายามอย่างยิ่งเพื่อที่จะได้ส่องแสงไปยังทุกๆที่ เท่าที่ตัวของมันเองจะทำได้ ถึงจะรู้ดีว่าการเปล่งแสงในแต่ละครั้งนั้น จะนำพาความเจ็บปวดมาให้ตนเองมากเพียงใด แต่เมื่อเทียบกับจุดมุ่งหมายแล้ว มันก็คุ้มค่าไม่ใช่หรือ สำหรับกระผมแล้ว เปลวเทียนนั้นเปรียบเสมือนครู ครูผู้ที่คอยอุทิศตนเพื่อลูกศิษย์ทั้งด้านร่างกายและจิตวิญญาณ ครูผู้ให้มากกว่าความรู้ คือ มอบความเป็นมนุษย์ให้ ครูผู้ที่คอยสั่งสอน บ่มเพาะความรู้ และให้ความเมตตากรุณาไม่เสื่อมคลาย ผู้เป็นดั่งแสงเทียนที่คอยเปล่งประกายท่ามกลางความมืด คอยส่องทางในยามหลงผิด และเป็นที่พึ่งพิงในยามไม่มีใคร และครูผู้ซึ่งทำหน้าที่ของตนเองอย่างดีที่สุด ครูจึงไม่ใช่แค่คนที่สักแต่สอน และเห็นคุณค่าของเงินตราเป็นสำคัญ หรือเป็นเพียงเรือจ้างอย่างที่ใครหลายๆ คนเปรียบเปรยไว้ แม้ปัจจุบันนี้ ด้วยบริบทหลายๆ อย่างในสังคมที่พบเห็น ทำให้การเป็นครูไม่ได้น่ายกย่องมากมายเหมือนดั่งในอดีตที่ผ่านมา แต่ก็ปฏิเสธอีกไม่ได้เช่นกันว่า ครูคือจุดเริ่มต้นของอีกหลายๆ อาชีพ หลายครั้งในการทำหน้าที่ครูล้วนต้องพบเจอกับอุปสรรคมากมาย ดุจเปลวเทียนที่มีสายลมโหมกระหน่ำไม่ขาดสาย กระนั้นก็มิอาจดับแสงเทียนดวงน้อยได้ ดังความเป็นครู ที่ไม่ว่าอย่างไร ก็มิอาจมีสิ่งใดมาทำลายได้เช่นกัน